ตามไม่ทันเดี๋ยวร้อยยี่สิบห้าหมอบกันร้อยสิบเสือกตามเข้าไปได้ไง
เออ
มันแรง
เดี๋ยวเคลมให้ไม่มีปัญหา
พอเครื่องมันแตกปุ๊บโดนน้ำมันอ่ะลื่นเลยล้อหลังปัดซ้ายก่อน
ปัดซ้ายก่อน
ซ้ายปุ๊บ
ใครคิดว่าอยากจะอัพลูกบวกหนึ่งหรือจะให้คงลูกเดิมแล้วแบบทำให้มันเต็มที่กว่านี้
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me, it, it gets me every time.
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็ มึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
อ้าวเศร้าไง
โอ้ยเฮียมันจะร้องไห้อ่ะทุกคน
เศร้าแบบ
เฮ้ยเรามาต้องไปเศร้าเว้ย
อ๋อ
รถพังไม่เป็นไรสำหรับวันนี้เอาไปเลย โอเคครับขอขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศาอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับในวันนี้เราอยู่กับเกม Baby Babe นะครับผมทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วไอ้เจ้ามาแล้ว
เฮ้ย หันไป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 
หันไป เอ๊ะหันกล้องมาด้วย
ย่อมมีบาดแผล
รอยแผลเป็นเหมือนลายเส้นของสนามหลวง
แอบเป็น เออจ้างแม่งมันโอเคก็สำหรับในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปเจ้าน้องฟ้าครึมกันก็สำหรับพี่จ๊อบนะครับอาการก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
เออ
ถลอกนิดหน่อย
ถลอกนิดหน่อยก็เดี๋ยววันนี้คือเอาง่ายเลยเราจะมาสรุปว่าฟ้าครึ้มพังเพราะอะไรพังอะไรบ้างแล้วก็พี่จ๊อบอาการเป็นยังไงแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
การขับแบบแบบจังหวะนั้นเป็นไงก็เดี๋ยว
อ่าจากตอนนั้น เหตุการณ์
เราจะไปดูกันแต่ว่าก่อนอื่นเลยพี่จ๊อบ
ครับผม
พี่จ๊อบที่หายดีอ่ะไม่ใช่เพราะอ่าพวกยาพวกอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะว่า
ทำไมวะ
วันนั้นผมเข้าไปโรงพยาบาลเว้ยไอ้จ๊อบนั่งคุยกับสาวพยาบาลโคตรสวยไอ้ยี่ที่ทำแผลไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
อ้าวเฮ้ย ดังนั้น
อะไร
แม่งยิ้มอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
เออ ได้พยาบาลสวยเหรอ
ได้พยาบาลสวยใช่ไหม
โอ้โห
ก็ ก็สวยอยู่
เออโอเคก็เอาง่ายๆเลยก็สำหรับเนี้ยคือพี่จ๊อบไม่เป็นไรก็ดีแล้วคนปลอดภัยก็ดีแล้วแต่ว่าป๊อกกี้ต้องกลับไปก่อนเพราะว่ามันเป็นเยอะมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังเนี่ยเราไปสรุปน้องฟ้าครึ้มกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาแล้วครับพี่ชาย เป็นไงบ้าง
ซอสตา
สอแตกก็สภาพน้องฟ้าครึ้มนะคือ เราก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นงี้ใช่ไหมพี่
ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก
เออ ดูดูแฮนด์ดิโอ้โหพี่อันนี้มันทรงทรงทรงเชงเลยว่ะเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่ใช่เฮียนี่เขาเรียกว่ารถมัสตัง
ทรงเชงเลย รถสมาร์ทแรง
หน้าหักเลย
หน้าหักเลยอ่ะเป็นไงบ้างพี่ไหนอธิบายดิว่า มันเป็นเพราะอะไรบ้างคือเจ้าตัวเนี้ย
มันเป็นไปได้อย่างเดียวเลย
อ่ะ
คือรอบเกิน
รอบเกิน
ใช่เพราะรถคันนี้มันเป็นกล่อง เอ พี ไอ
อ่า
แล้วเราซัดรอบเกินมันก็เลย น่าจะก้านขาดอันนี้คือวิเคราะห์เดี๋ยวจะลื้อให้ดูอีกทีหนึ่ง
กันค่ะ อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าเอ้า
เฮ้ย ไอเกม
ของที่ใช้ได้กู
ประเมินประเมินค่าเสียหายยัง
ไม่ได้
ประเมินค่าเสียหายยังไม่ประเมินเลยก็กะจะให้พี่ประเมินนี่
อ่าถ้าพี่ประเมินก็ต้องเปลี่ยนแฮนด์
อ่า
แต่ว่าแผงคอไม่คดไม่เบี้ยวเพราะมันล้มมันล้มถลายมันไม่ได้ล้มชน
ไม่ครบไม่เบี้ยว อืม
เปลี่ยนแฮนด์ใหม่
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนก้านเบรกใหม่เปลี่ยนสายเบรกใหม่
อ่าฮะ เออเฮ้ยแต่ว่าปากข้างไม่เป็นที่อะไรเลยปากข้างไม่เป็นอะไรเลยเป็น
มันล้มถูกท่ามันเลยไม่เป็นไร
ลงถูกท่าด้วย
แล้วก็เปลี่ยนพวกหัวอะไรพวกเนี้ย
นิดนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวยังไงก็ต้องใส่ใส่น็อตใหม่น็อตกึ่งพี่อยู่แล้ว
ใช่ท่อชุดสีเปลี่ยนใหม่หมดอะ
แต่ท่อมันเป็นเนี่ยมันบุบเข้าไปอะพี่พูดถึง
ท่อมันบุบเข้าไปก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่แม่งเลย
เออเปลี่ยนไหมโอ้โหน็อตแทบหลุดเลย
เกียร์เกียร์ติดเลย
เนี่ยกระชากไม่ได้เลยครับทุกคน
ไม่ได้เลยน่าจะข้างในน่าจะพังเละเทะหมดแล้ว
เละเทะหมดแล้ว
เพราะมันมันยึดล้อล้อล้อยึดเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
ล้อเบรกเลย
ดูดิขยับไม่ได้เลยทุกคน
ล้อตาย
เอางี้พี่งั้นผมรบกวนพี่แบงค์เลยถ้าสมมุติว่าใครอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไรแบบว่าแบบลึกๆเลยให้พี่แบงค์ทำคลิปลงช่องแกว่า
อืม ได้
น้องฟ้าครึ้มเนี่ยมันสรุปแล้วมันเป็นเกิดจากอะไรกันแน่อ่ะทุกคนดูรูแพรดูรูเกมเกมไปครับดูรูเดี๋ยวดิ
มันเกิดจากอะไร ดูได้ ยกยก
เน่เน่เน่
ยกยกยก
เห็นรูไหมทุกคน
แคลงตลาดกันไปเลยทีเดียวเชียว
บอ บอเลย
เออ
เย้ย
แข็งแตกแต่ว่าเครื่องตัวนี้มันทำไปหกเดือนแล้ว
แม่งแต่แบบ โหนานนานอยู่เหมือนกัน
แล้วเราก็ซัดกันชิบหายไปว่าคือมันควรจะพังนานแล้ว
แต่มันไม่พังอืม
เอาจริงๆรถพวกนี้ผมทำอ่ะห้าเดือนผมก็จะยกชุดใหม่กันแล้วเพราะว่ามันมีระยะเวลาของมัน
อืม
นานมากเลยนะห้าเดือน
ใช่
ใช่เราก็ยกมาถอดข้อเปลี่ยนสลักเปลี่ยนก้านอะไรพวกนี้นั่นแหละก็ซื้อของใหม่ของเดิมๆแหละมาเปลี่ยนแต่อันเก่าที่มันโดนความร้อนเยอะๆมันล้าแล้วเราก็ถอดทิ้งไปมึงไม่ได้ทำคลิปไงมึงขับซัดกันทุกวัน
อืม คือ
ซัดกันทุกวันเลย
ใช่
มันจะมีอยู่ไอ้ตัวหนึ่งที่มันห้าวๆมากๆอ่ะ
นั่นน่ะเด็กใครก็ไม่รู้
ใคร มึงไงไอสัตว์แม่ง
ใช่เหรอ
เอ อาร์ ก็ชนออกชนออกทุกคนคือผมลูกเล็กผมก็สู้อะครับอืม
ไออันอีกตัวไอ้นั่นน่ะ
โหไอ้นี่แม่งมาตั้งแต่มาทำปุ๊บแม่งคือบ่อยบ่อยกว่าอีก
รู้รู้ไหมว่าเรามีชื่อทริปแล้วนะเขาตั้งให้เราแล้ว
ชื่อที่ว่าอะไร
ทริปล็อกคันเร่ง
ที่ว่าอะไร ก็เหตุผลที่เราจะไปที่เกิดเรื่องเนี่ยคือเราไปอีสานเขียวแล้วตอนนั้นผมก็วอนเหมือนกันกะว่าจะเอาห้าสามเนี่ยไปแดกมันเพราะว่าตอนนั้นคือมันยังไม่มีอะไรนะมีกล่อง
ใช่ ไม่ใช่หรอกถ้ามันวิ่งกันแบบว่าห้าโลสิบโลมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกรถมันก็ทนไหวแหละอันนี้มันหมอบกันสามสิบสี่สิบโลอ่ะ
เออ อารมณ์ไหน
แล้วพักทีนึงแล้วมันหมอบกันอีกสามสิบสี่สิบโลมันหมอบยาวๆกันเลยมันล็อกคันเร่งอ่ะ
อารมณ์ อารมณ์ไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอาง่ายๆบักคำผานกูยังตามไม่ทันเลย
เฮ้ยใช่เหรอ
ตามไม่ทันเนี่ยร้อยยี่สิบห้าหมอบกันร้อยสิบเสือกตามเข้าไปได้ไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็พี่จ๊อบ
ไอ้จ๊อบมึงห้ามหันอะไร
เออ
รถมันแรง
ตอนนี้ยังมีความมั่นใจที่จะขับรถอีกไหม
แล้วเป็นไงบ้าง
ได้ผมไม่มีปัญหา
เย้ได้ปัญหา
เฮ้ย
แต่มึงต้องแม่นเรื่องรอบ
ด้วยไอ้สัตว์เลย เออ
ต้องไม่ลากเกินพอรถมันเริ่มแหกปากปั๊บเนี่ยมันเริ่มวีดแล้วเนี่ยเปลี่ยนทิ้งเลย เพราะว่าตอนเปลี่ยนปั๊บมัน
อืม
drop ก็จริงแต่ความเร็วมันก็ไหลขึ้น
อืม
ช้าเร็วช่างแม่งมันดีกว่ารอบเกินแล้วเป็นอย่างนี้
เราจะมาฟังพี่จ๊อบเล่าว่าอ่ะพี่จ๊อบเล่าให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นไงแบบซึ่งซึ่งหน้าอะไรเงี้ยเออ
อืม ออกจากปั๊มอ่ามึงอ่ามึงซัดมาสี่สิบโล
ออกจากปั๊มใช่ไหม
อ่า
แล้วเข้าปั๊มเติมน้ำมันเสร็จออกจากปั๊มมันแล้วเรา
เขา
อืม
พอพอเข้าปั๊มใช่ไหมแล้วก็ออกจากปั๊มใช่ไหม
อ่า
เออเราก็อยู่หลังท้ายไงสองคัน
อ่า อ่า
พวกพี่เขาขึ้นไปแล้วอ่ะเขาขึ้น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 ขวาแล้วก็จะตามมา
อ่า
เออ
อ่า
เออเราก็จะตามเราก็เร่งกันปื๊ดจะแซงกระบะคันนึงแล้วเนี่ยจะแซงเข้าอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มาแล้วรอบมาปื๊ดเกียร์สามจะลงเกียร์สี่อ่ะพอปลด
อ่า
ใช่ไหมผ่อนคันเร่งจะลงเกียร์สี่ปุ๊บได้ยินเสียงอะไรแก๊ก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 ปุ๊บปลดหมดเลยทีเนี้ย
ป่ะปลดหมดเลย
ใช่พอจังหวะพอจังหวะยกคันเร่งเขาเรียกว่ายกคันเร่ง
อืมยกคันเร่ง
พอจังหวะยกคันเร่งปั๊บมันกระชากไงมันเลยขาดเลย
โอ้โห
ลากปุ๊บขาดปุ๊บได้ยินเสียงเครื่องเลยเสียงดังแจ๊ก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 ปุ๊บ
ใช่อย่างที่บอกเวลา
เอา
เอาแล้ว
สับเกียร์สมมติเราขับมาเออเราไม่ต้องยกคันเร่ง เออสวนสวนไปเลยเพลินเพลินไปเลยถ้าจะยกคันเร่งก็ต้องเหยียบคันแล้วยกคันเร่ง
สับเลย
นี่คือต้องสอนการขับ
อืม เออได้ก็
ยกเว้นมึงจะเบรกกระทันหันแบบคอสคันเร่งถอยเกียร์ลงทึ่งทึ่งทึ่งน่ะได้
อืม
แต่ถ้าเรามารอบแรงๆปั๊บไปยกคันเร่งเลยแล้วค่อยใส่เกียร์อย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันจะ ย้อน
อืม
สมมติว่าเครื่องมันหมุนมาดีๆเนี่ยปั๊บเราไปยกคันเร่งมันต้านแล้วทีเนี้ยนี่แหละแล้วความเร็วสูงๆรอบเครื่องสูงๆเนี่ยมันทนไม่ไหว
ใช่
คราวนี้
มันเลยขาด
ตอนนี้ไงต่อ
กดคลัตช์ไม่ลงอ่ะ
กดค้างไม่ลง
เออได้ยินเสียงแล้วแกกดคลัตช์ไม่ลงอ่ะกระทืบคลัตช์ไม่ลงเอาแล้ว
มันขาดแล้วไง
ขาดไปแล้วอ่ะ
มันขาดแล้วมันกำลังกลิ้งอยู่ข้างบนไงตรแล้วมันก็ตีข้างล่างโป้งพอมันตีข้างล่างปั๊บมันเลยถอยกลับไปชนเกียร์มันเลยล็อก
เรียบร้อย แล้วเป็นไงบ้างอะตอนจังหวะแบบ
ทำไมเออเราเราก็คุมหน้าแหละสติเราก็คุมได้อยู่สติเรามีอยู่เราก็คุมหน้าเราจะคุมหน้าพอปุ๊บใช่ไหมล้อหลังเริ่มเริ่มเบรกแล้วรู้แล้วมันเบรกอ่ะแต่ว่ามันยังไม่ลื่นไงพอ
เออ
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 เครื่องมันแตกปุ๊บโดนน้ำมันอ่ะลื่นเลยล้อหลังปัดซ้ายก่อน
บัดซ้ายก่อน
ซ้ายปุ๊บปัดขวาปัดซ้ายคราวนี้ปัดขวาเลยลงไปเลย
เออ
ลงไป
ลงข้างทาง
ลงไปเลย
ลงเกาะกลาง
ลง
ลงเกาะกลาง
ลงไปเลยมันก็ถลายไปใช่ไหมล่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าแดกข้าวเม่า
ไอ้ส่วนไอ้ป๊อกกี้ป๊อกกี้เขาบอกว่าป๊อกกี้อ่ะมันกำลังหมอบตามมาเหมือนดูดลมเพราะว่าไอ้
เออดูด
อ่ามันโดดลมมามันขึ้นไม่ทัน
ป๊อกกี้มัน เออดูดลมมาแต่ว่าไม่ได้หมอบนะคือไม่ได้หมอบเพราะว่าตอนนั้นจะนั่งขับเฉยๆแล้วแบบว่าเราโต้ลมคือก็สวนไปด้วยกันนี่ป๊อกกี้บอกมันออกมาปุ๊บแล้วมันเห็นแล้วเฮ้ยควันอะไรวะแล้วคือไอ้ป๊อกกี้บอกไว้ก่อนแต่ป๊อกกี้ไม่เคยไปหมอบมันไม่
เออนั่งขับมา นั่งขับ
อืม
ชอบหมอบมันชอบยกหน้าในสนามกับยกยกหน้าทำคลิปเล่นน่ะมันก็ไม่รู้ว่าควันอะไรสงสัยพี่จ๊อบแบบเฮ้ยยางแตกก็บอกว่ามันก็เป็นห่วงจะขับไปบอกพี่มันทีนี้ควันออกเยอะปุ๊บเห็นนะมันไม่เห็นน้ำมันนะควันออกเยอะปุ๊บมันก็เลยกำตกใจไงกำปุ๊บกำปุ๊บไปเลย
อืม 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 มันลื่นน้ำมันเครื่อง
เออเรื่องน้ำมันเครื่องปุ๊บไปเลยแต่น้ำมันเครื่องมันไหลอยู่แล้ว
เออหยดสองหยดเองเช็คอินหน้าแต่ว่ามันลื่นก็คือลื่น
อืม มันลื่นเอางี้ว่าพี่คนดูครับใครคิดว่าอยากจะอัพลูกบวกหนึ่งหรือจะให้คงลูกเดิมแล้วแบบทำให้มันเต็มที่กว่านี้เพราะว่าพี่แบงค์เขายังมีไม้ตายอยู่แต่เขาไม่บอกเฉยๆหรอก
ใช่ได้อยู่ยังได้อยู่
เออ ยังได้อยู่ก็ลองเลือกกันมาดูนะครับทุกคนนะสำหรับของพี่เป็นไงบ้างเนี่ยคันเนี้ย เป็นยังไงบ้าง
พังเดี๋ยวทำคลิปให้ฟัง
เดี๋ยวทำคลิปให้ฟังใช่ไหมก็คือมีคลิปอัดอยู่เดี๋ยวให้พี่แบงค์ดูคลิปกันทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด
อืม ใช่
subscribe ให้พี่ด้วยสำหรับใครที่กดไลค์มาเยอะเดี๋ยวผมจะเอาป๊อกกี้มานั่งพูดมั่งไม่งั้นก็ไปดูช่องป๊อกกี้ได้เพราะว่าป๊อกกี้จับภาพได้อยู่ไอ้ป๊อกจับได้มันบอกจับได้อยู่คือมันเหลือมันเหลือเมมมันว่างประมาณสองนาทีมันน่าจะได้อยู่เพราะออกปั๊มมามึงโดนเลยไง
จับได้ไหม เออ
ก็สำหรับนี้ไม่มีแล้วไปแล้วผมทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยรอชมคลิปหน้าเลยไปละ